เสน่ห์จันทร์โกเมน ไม้มงคล เมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย มาทำความรู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้เพื่อนๆคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักกับต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งลักษณะก้านใบก้านดอกเขาก็จะเป็นสีแดง ผมเลือดหมูนะคะ คือสีแดงเข้มนั่นเองนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นใบรูปหัวใจนะคะ ปลายมนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่ว่าหูเขาจะชิดนะคะ หูเขาจะชิด แล้วก็มีความแข็งของก้านใบพอสมควรนะคะ อันนี้ก็ ผู้ใดนะคะ ปลูกแล้วก็คือเขาจะมีความมงคลในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ ผู้ใดปลูกก็จะมีคน รักคนหลงคนชื่นชอบนะคะ ทำกิจการค้าขายอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ส่วนผู้ใดที่ชอบการเสี่ยงทายนะคะ ก็มักจะได้ลาภจากการเสี่ยงทายอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามต้นหนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งแอดเองก็หลงรักเขาขึ้นมาทันทีนะคะ นี่ก็อีกเป็นเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่คุณป้าเขาเพาะไว้นะคะ เป็นยังไงมั่งคะเพื่อนๆสำหรับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ซึ่งเขาก็จะแตกต่างกับเสน่ห์จันทร์แดงอย่างที่แอดเคยทำคลิปความแตกต่างระหว่างเสน่ห์จันทร์แดงกับเสน่ห์จันทร์โกเมนมานะคะ ก็คือเห็นได้ชัดในเรื่องของก้านใบนะคะ ที่ของเสน่ห์จันทร์โกเมนเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ สีแดงเลือดหมูนั่นเองนะคะ ส่วนจันทร์แดงเขาจะมีแดงอมเขียวนะคะ ก็จะดูอ่าแล้วก็ลักษณะใบของเขาก็จะพลิ้วกว่าจันทร์โกเมนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่แตกต่างกันเนาะ วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวความสวยงามของต้นจันเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ทุกคน หลงรักเข้าแล้วสิคือสวยงามมากนะคะ ผู้ใดปลูกแล้วก็จะนำความโชคดีมีเมตตามหานิยมนะคะ มีคนรักคนชอบนะคะ ตั้งไว้ที่ร้านค้าก็กิจการร้านค้าก็จะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของใครที่ชอบการเสี่ยงทายนะคะ เขาบอกว่า อาจจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงทายมาบ่อยๆนั่นเองนะคะเนาะให้เราดูแลเขารดน้ำพรวนดินเขานะคะ แล้วก็ เชื่อมั่นในในในต้นไม้ของเรานะคะ ว่าเขาเป็นมงคลจริงๆนะคะ วันนี้ก็มาส่งต่อความสวยงามของเสน่ห์จันทร์โกเมนให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ